บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ ถ้าอยากเปิดร้านชานมไข่มุก แต่ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง คลิปนี้หมูมีคำตอบให้จ้า ท้าวความจากคลิปที่แล้วที่สอนทำเม็ดไข่มุกกับสูตรชานมไปค่ะ ก็มีคำถามเข้ามาเยอะเลยในกลุ่ม Open แชท VIP บ้านกู๋เล็ก วันนี้หมูเลยจัดมาให้ครบเลยค่ะ วันนี้หมูจะขอแบ่งเป็น 2 ส่วนแล้วกันเนาะ ส่วนแรกก็คือเป็นวัตถุดิบค่ะ เช่น ใบชา นม น้ำตาล ไซรัป ผงชานมไข่มุก เม็ดไข่มุก น้ำแข็งแก้วอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็หมายถึงอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็พวกที่ลงทุนครั้งเดียวค่ะ และใช้ได้ตลอดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดส่วนตรงนี้กันค่ะ เรามาเริ่มกันทีละขั้นตอนเลยแล้วกันนะคะ พี่ๆจะได้นึกภาพตามออกเนาะ ขั้นตอนแรกค่ะก็คือ ขั้นตอนของการต้มไข่มุกก็จะมีหม้อนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นหม้อสต๊อกเนาะ ต่อมาก็จะเป็นตะกร้อมือค่ะ เอาไว้สำหรับคนไข่มุกเวลาที่เราต้ม นาฬิกา timer ค่ะ เอาไว้จับเวลา พอต้มเสร็จแล้ว ก็จะใช้เป็นตะกร้าล้างไข่มุกค่ะ ตัวตะกร้านะคะสำคัญเลยหมูแนะนำว่าให้ใช้เป็นสแตนเลสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องผ่านความร้อนเนาะ ถ้าใช้เป็นพลาสติกก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะมันมีรุ่นนี้เนาะเขาจะมีขาตั้งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราตั้งกับพื้นตอนที่เทไข่มุกลงไปล้างอ่ะเขาก็จะได้ไม่นอนก้นอยู่กับพื้นเนาะ ก็สะดวกใช้ดีค่ะ ที่สำคัญแบบนี้ทำความสะอาดล้างง่ายด้วยนะคะ พอล้างไข่มุกเสร็จแล้วเราก็ใส่ภาชนะไว้ค่ะ ภาชนะตรงส่วนนี้เนี่ยหมูจะชอบใช้เป็นสแตนเลส เป็นกระมังสแตนเลสแบบนี้นะคะ เพราะว่าล้างทำความสะอาดง่าย หรือถ้าใครชอบเป็นใส่โถแก้วโหลแก้วก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ส่วนตัวแล้วคือ โถแก้วมันเวลาอยู่หน้าร้านนะคะ มันดูแลยากเนาะ บางทีตอนล้างก็อาจจะแตกได้ ก็เลยชอบใช้เป็นสแตนเลสมากกว่า ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นตะกร้อค่ะ ไว้สำหรับตักตัวเม็ดไข่มุกเนาะ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีขนาดเดียวนะคะ เป็นสแตนเลสเนื้ออย่างดีเลยค่ะ เวลาที่เราตัก1แก้วก็คือเป็นตัวตวงไปด้วยเลย ต่อมาขั้นตอนการชงชา เราจะใช้หม้อ2ใบสำหรับชาเขียวและชาแดง ใช้เป็นหม้อสต๊อกแบบเดียวกันกับที่ใช้ต้มไข่มุกได้เลยค่ะ ชงชาเสร็จก็ต้องกรองน้ำชาค่ะ ง่ายๆเลยก็คือเป็นถุงกรองชาแบบนี้ค่ะ มีหลายขนาดให้เราเลือกใช้เนาะ รุ่นนี้จะเป็นแบบมีซิปนะคะ ถอดซักล้างได้ นอกจากถุงผ้าเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบถาดสแตนเลสกรองน้ำชาแบบนี้ค่ะ สะดวกมากขึ้นวางบนถังแล้วกรองน้ำชาได้เลย มีให้เลือก2รูปทรงค่ะ แบบเป็นถาดแบนๆกับเป็นทรงกรวยแบบนี้ วิธีใช้งานเหมือนกันค่ะ มีเหยือกตวงน้ำค่ะ แล้วก็ตาชั่ง อันนี้ก็จะเป็นถังพักชาค่ะ ก็จะมี2ใบเนาะ ใส่ชาเขียวกับชาแดงค่ะ เวลาที่เราขายหน้าร้าน ด้านในก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยค่ะ ใช้เก็บได้ทั้งของร้อนและของเย็นนะ จะมีหัวก๊อกอยู่ทางด้านหน้าค่ะ เวลาที่เราชงทีละแก้วก็จะสะดวกมากขึ้น พอมาถึงขั้นตอนหน้าร้านหมูก็จะมีถาด1ใบค่ะ ไว้สำหรับรองเวลาชง มีแก้วเชคให้เลือก 2 ขนาด 700 ซีซี กับ 500 ซีซี ต่อมาเป็นถ้วยตวงค่ะ ก็จะมี 2 แบบนะคะ เป็นสแตนเลสกับพลาสติกให้เลือกใช้ จิ๊กเกอร์ค่ะ เอาไว้ตวงของเหลว ส่วนขวดไซรัปแนะนำเป็นขวดหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ที่ตักน้ำแข็ง แล้วก็จะมีช้อนตวงค่ะ อันนี้เอาไว้สำหรับตวงพวกผงไข่มุกเนาะ จะมีแบบสั้นกับแบบยาวนะคะ ให้เราเลือกใช้ ส่วนอันนี้จะเป็นช้อนชงค่ะ ที่ตีฟองนมค่ะ ส่วนถ้าใครจะขายเป็นชาไข่มุกพ่นไฟก็จะต้องมีเพิ่มอีก2อย่างค่ะ ก็คือวงแหวนรองปากแก้วนะคะ แล้วก็ตัวหัวเบิร์นค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ เครื่องซีลปากแก้ว ถือเป็นของจำเป็นต้องมีในร้านชานมไข่มุกเลยค่ะ เพราะจะช่วยทำให้ร้านของเราดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น ตอบโจทย์การขายแบบ Delivery ในปัจจุบันด้วย แล้วก็ราคาเครื่องไม่ได้แพงอย่างที่คิดด้วยนะคะ อย่างเช่นรุ่นนี้ค่ะ นินกิโปรตัวนี้เนี่ยที่หมูใช้จะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะคะ สามารถเลื่อนฟิล์มได้เอง มีฟังก์ชันการนับแก้วให้ด้วย เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเปิดร้านนะคะ หมูสั่งมาจากเพจ Rabbit Smoothie หรือถ้าใครอยากได้เป็นรุ่นอัตโนมัติแบบ Full Option ไปเลยที่ร้านก็มีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะ ที่ร้านเขาไม่ได้ขายแต่เครื่องซีลปากแก้วอย่างเดียวนะคะ รวมทั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในร้านชานมไข่มุกเนี่ย ก็มีให้เลือกครบเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องไปเดินหาหลายๆร้าน เรียกว่าเดินเข้าไปร้านเดียวจบครบเลย
ง่ายๆล่ะครับ ถ้าพี่อยากเปิดร้านชานมไข่มุก ติดต่อไปที่เพจ Rabbit Smoothie บอกเขาว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่อยากได้ร้านแบบไหน ทางร้านจะแนะนำให้พี่เปิดได้ตามที่พี่ต้องการครับ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับในการแนะนำเรื่องของการเปิดธุรกิจชานมไข่มุก พี่ๆคนไหนอยากจะให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะมาพบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ